มันกดมันกดไม่ติดมันกดไม่ติด
เอาเลยเริ่ม
โอเคอู้ตั้งน้ำมัน
ยังไง
น้ำมันไทเทท่วมเลยสองขวดเลย
ใส่มันเอ้ยของเราคล้ายมันเว้ย ให้มันใส่น้ำมันไว้
ฟองเยอะปะวะ
เอาท่วมเลยท่วมเลย
หมดเลยอ่ะใส่หมดขวดเลย
ถ้าไม่ใส่น้ำมันนี่เราใส่อะไรได้พี่ตำรวจ
เนี่ยแล้วเนี่ยอย่ากดตั้งนานแล้วเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอามันเอาวางไว้กับโต๊ะดิแล้วลองกดกดไปดิ เออวางไว้
ไม่
ไม่
มันไม่จำเป็นต้องเอามือแรงเว้ยมึงทำงี้ มันก็ดังแล้วถ้ายิ่งตบมันยิ่งไม่ไม่ค่อยดัง
โอเค
เทแป้งไป
น้ำมันน้ำมันลงน้ำมันลงแล้วไม่จุดน้ำมันนะอุ้ยไม่จุดน้ำมันนะ
เฮ้ยแล้วไม่จุดไฟวะอุ๊ดไฟใช้ที่ใช้จุดกัญชาเอาไปจุดดิเฮีย
แล้วกดแล้วกดแล้ว
กูเปลี่ยนคนดีกว่าไหมเออเปลี่ยนคนดีไอ้นี่มา มึงไปนั่งเฉยไป
ใส่กำลังเอากูเล่นต่อเลยนะงั้นเอา
ต่อต่อต่อ
แป้งมาตั้งไฟไว้แบบว่าประมาณสักร้อยแปดสิบองศาที่อุ๊ดทำประจำอ่ะ
ได้ดิ
โอเค
ผมด้วยเหรอ
เฮียทีมกูแม่งมืออาชีพเป็นมือโปร ไม่มีน้องเล็กเหรอนี่เล็กสุดเลยใช่ไหม
น้องเล็กก็ต้องตามใจหน่อยนะไม่เหมือนพี่ใหญ่
นะ
เออถ้าน้องคนสุดท้องอ่ะ
ก็ต้องเรื่องดูแลกัน
ใช่
พี่ช่วยนะ
ผสมแป้ง
ว้าวเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วป้องไอ้ไปไป
กู
สาม
เมื่อกี้สาวเราใช้แป้งเปียกด้วย
เราทำไก่ก่อนนะ
ใช่
แล้วเราทำหมูหัวไอ้บิ๊กมันมีแต่ไก่
มันมีแป้งกับไก่ไง
ยี่ทำหมูมั่ง เค เอฟ ซี หมูทอดมั่ง
มีมีถ้วยเปล่าอีกเปล่า
ไอ้บิ๊กคิกกี้ไปจริงพริกมั่ง
แล้วพริกหมูเป็นตัว
ไอ้บิ๊กสับก่อนสับเอาน่องออกมา
ไฟ
งานแสลงใช่
มันลมผ่าน
เฮ้ยแต่สวยนะสวยงาม
แต่ว่า
เอาใช้สองอันเลยใช้สองอันเลย
คมไงคมไง
เออ
อุ้ยร้านนี้มันแกะทอดหาดใหญ่
รอก่อนรอก่อน
จิ้มไก่เปล่ากินกับจิ้มไก่เปล่าพอกินกับมันซอสซอสมะเขือ